สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ ทำไมกล้องไม่ตรง อ่ะ ตรงละ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ ก็ สวัสดี FC อย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดี วันนี้ไมเกรนขึ้นอีกแล้ว FC ไมเกรนขึ้นอีกแล้วค่ะ ไมเกรนขึ้นอีกแล้วนะคะ เป้ให้หวยวันที่ 15 มันมาออกวันที่ 16 หมดเลยค่ะ FC แล้วก็ให้ 663 พิเศษมันออกปกติ โอ้ย ให้ 663 มันออก 363 นะคะ FC โอ้ย ทำไมอย่างนี้ก็ไม่รู้เนาะ ปวดหัวเลย เป้วันไมเกรนขึ้น2 วันละ ตาบวมเลยอะตา เพราะว่าเป้น่ะมีโรคประจำตัวคือโรคไมเกรน เราก็มา นั่นนะคะ ก็วันนี้ <coughs> เด่น 6 รอง 7 นะคะ แต่ 7 ไม่มาเลยเนาะ มา 6 กับ 5 นะคะ FC ให้ 54 มันก็ออก 55 นะคะ ให้ 64 มันก็ออก 656 นะคะ FC 63 นะคะ เป้บอกว่า 663 จะมาพิเศษใช่ไหม มันนั่นมาปกติอ่ะ FC ให้เป้ไมเกรนขึ้นได้ไงอ่ะ นะ เราหลุดอีกแล้ววันนี้มาแค่ตัวเด่นเนาะ ไม่มีตัวเจาะเนาะ FC เนาะ ไม่มีตัวเจาะเนาะ อ่ะ พรุ่งนี้เราจะแตก3ตัว มันจะแตก3ตัวนะคะ FC พรุ่งนี้เด่นคือ4นะคะ เด่นคือ4เนาะ รองคือ5นะคะ รองคือ5เนาะ มาดูตัวเจาะของเรานะคะ 51 54 57 41 44 47 31 34 37 พรุ่งนี้เป้ก็ว่าน่าจะเบิ้ลจะหามอีกนะ FC เดี๋ยวพรุ่งนี้เป้ให้เบิ้ลหามหมดเลยนะคะ ให้3 3 3 3หางในเบิ้ลหามหมดเลยนะคะ FC เนาะ3 3 4นะคะ3 3 1 0 4 4นะคะ วิน ก็ถ้าใครทุนน้อยนะคะ ใครทุนน้อยก็ให้เล่นแค่3หางนี้นะคะ3 2ตัวท้ายนะคะ2ตัวท้ายของ3ตัวเนาะ เข้าใจไหมคะ FC เนี่ยค่ะ2ตัวท้าย2ตัวท้ายเนาะ แต่เป้กลัวมันจะมาตัวนี้ บิน 1 3 4 7 0 5ก็ขอให้ทุกคน เล่นอย่างมีสตินะคะ เอาพอหอมปากหอมคอนะ พอได้ค่ากับข้าวนะคะ ก็พรุ่งนี้เย็นขอให้เป็นวันโชคดีนะคะ ขอให้3ตัวแตกนะคะ FC เนาะ เป้สังเกตดูนะณตอนนี้นะคะ ปัจจุบันนี้หวยเราจะเข้าพิเศษกับปกตินะคะถ้า VIP ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ค่ะ เป้ว่านะ ไม่ต้องเล่นก็ได้ แต่ก็แล้วแต่นะคะ แต่พูดถึงว่าณช่วงนี้นะช่วง ที่เข้ามา10กว่าวันที่แล้วเนี่ยคือเหมือนประมาณว่ามันจะเข้า2นอยเนี่ยค่ะพี่สังเกตดูเนาะ แล้วก็จะเบิ้ลหามเบิ้ลหามเบิ้ลหามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะพอประมาณตนเนาะอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนพอหอมปากหอมคอนะคะก็เป็นแค่แนวทางนะคะให้ทุกคนพิจารณาเองเนาะ ก็ พรุ่งนี้เย็นขอให้เป็นวันโชคดีนะคะ ขอให้เป็นวันโชคดีของเราเนาะ รับเงินทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ